เป็นแอดมินแท้ๆแต่กลับกลายเป็นมีกิเลสมากกว่าชาวบ้านไม่ใช่เป็นแอดมินมีกิเลสไม่ได้ แต่มันอยู่ใกล้ตัวอาจารย์มากที่สุดมันควรจะต้องมีกิเลสน้อยกว่าชาวบ้านเขา ถึงมันจะไม่ได้มีน้อยเท่าไหร่แต่มันก็ต้องสำรวมตัวเองให้มากขึ้นเท่านั้น มันกลับกลายเป็นมันมีบางคนบางกลุ่มบางพวกไปตั้งกลุ่มถึงขั้นนินทา ว่าร้ายกันไปตั้งกลุ่มนินทาถึงขั้นว่าร้ายอย่างอาจารย์ ว่ามันเกินไปอะนะมันหนักหนาแล้วมันมาหลบตัวเป็น หนอนชัยฟักไข่แมลงวันฟักตัวเป็นหนอน บ่อนไส้ไปทำอะไร สุดท้ายแล้วเกิดความเกลียดชังเอาไป พูดจาในทางที่เสียหาย ว่าอาจารย์ไม่ดีอย่างนั้นอาจารย์ไม่ดีอย่างนี้ ไม่ปกป้องคนนั้นไม่ปกป้องคนนี้ สรุปมันเข้ามาให้อาจารย์ปกป้องเหรอวะเนี่ยสรุปมันเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากอาจารย์เหรอสรุปมันเข้ามาเพราะมันอยากได้หน้าในตาในสังคมกลุ่มเราเหรอ มันเข้ามาเพราะมันอยากเป็นบุคคลสำคัญในการทำงานเหรอสรุปมันเข้ามาทำอะไร เมื่อวานอาจารย์ก็เลยตำหนิไปแต่ตัวคนที่มันพูดมันไม่อยู่แล้วมั้ง มันออกไปแล้วหรอมั้งออกไปแล้วแล้วก็ดีใครจะออกก็ออกไปเถอะ อาจารย์พูดอยู่เสมอใครจะมาก็มาใครจะไปก็ไป ไปพูดได้ยังไงว่าอาจารย์แยกแยะคนไม่เป็น ทำบริหารจัดการกลุ่มคนตื่นทำไม่เป็นจนในที่สุดทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนทำให้คนอื่นที่เป็นคนดีๆเนี่ยเสียหายเนี่ยออกจากกลุ่มไปหมดไม่รักษาคนดีๆคนเก่งๆไว้เหลือแต่คนไม่ดีคนไม่เก่งว่ามันพูดออกมาได้ยังไงกูอยากจะกระโถนตีปากมาเหลือเกิน ทำไมไอ้คนที่อยู่นี่คือคนชั่วเหรอไอ้คนที่อยู่นี่คือคนโง่เหรอไอ้คนที่อยู่นี่คือคนไม่เก่งเหรอมีมึงเก่งคนเดียวหรือไงมึงเก่งมาจากไหน ถึงได้กล้าพูดว่าตัวเองเก่งหรือถึงได้กล้าพูดว่าคนนั้นเก่งคนนี้เก่งไอ้คนนี้โง่คนนั้นโง่มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ใช้ไม่ได้ แหมมันน่าจะอยู่เมื่อวานนี้กูจะได้ด่าซะให้ชัดๆตัว แต่ดีแล้วมันไปใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ไป ไม่เห็นกิเลสอันหนาแน่นของตนเอง อาจารย์นะไปบรรยายโรงเรียนไหนนะไปมหาลัยนะอาจารย์จะพูดเสมอหรือจะไปที่ไหนก็ตามจะพูดเสมอกุศลกรรมบท10เราจะสังเกตได้เลยทุกที่ที่อาจารย์ไปบรรยายจะพูดเรื่องนี้ตลอดจนพูดว่ามันไม่มีอะไรจะพูดแล้วพูดแต่กุศลกรรมบท10ไม่มีอะไรหากินและหากินกับกุศลกรรมบท10จะมาให้กูพูดได้ไงขนาดกูพูดปากเปียกปากแฉะขนาดนี้ยังไม่มีปัญญาทำเลย กุศลกรรมบท10เป็นมูลเหตุสำคัญมาก เพราะฉะนั้นมันมาพูดว่าคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่าคนนั้นเก่งกว่าสูญเสียแต่คนดีๆออกไป มั่นใจไหมว่าตัวเองเป็นคนดี ถ้าดีจริงไปทำไมอ่ะ ถ้าดีจริงไปแล้วทำไมยังกลับมานั่งเสี่ยมสอนชาวบ้านว่าตัวเองโดนกระทำแบบนั้นตัวเองโดนกระทำแบบนี้ถ้าดีจริงต้องเงียบสิ ออกไปแล้วอ่ะจะมาสำลอกเขาทำไมอ่ะแน่จริงมาสำลอกต่อหน้ากูนี่ มานี่มานั่งตรงนี้แล้วพูดกับกูเลยทำไมเวลาต่อหน้าไม่พูดล่ะไปพูดทำอะไรลับหลัง แบบนี้เรียกคนดีเหรอมันไม่ใช่สัตบุรุษนะไปพูดกับคนอื่นลับหลัง วาจาของสัตบุรุษจะไม่พูดกับใครลับหลังต้องพูดต่อหน้า แล้วการพูดนั้นต้องเป็นการตำหนิติติงตามทำให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่เพื่อเกิดโทษต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ประจานสิมีอะไรให้ประจานประจานไปสิ มันไม่มีอะไรอาจารย์ไม่ได้มีชนักติดหลังอะไรจะกลัวต่ออะไรไม่เคยกลัวต่ออะไรมาประจานกูจะหมดแล้วทุกวันเนี่ย สังคมทุกวันเนี่ยเพจต่างๆมาประจานอาจารย์มามันจนคนชาวบ้านเขารู้หมดแล้วไหนจะล้มอะไรไหนจะอะไรมันพยายามแฉมาพยายามประจานแล้วยังไงกูก็ยังอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็ทุกอย่างมันคืออดีตมันไม่ใช่ปัจจุบัน ถ้าเป็นปัจจุบันสิว่าไปอย่างถ้าอาจารย์ยังชั่วยังเลวยังทำสันดานแบบเดิมๆอยู่ในอดีตสมควรแก่การที่จะทำให้ล่มจม แต่นั่นมันคืออดีตที่ผ่านไปแล้วจบไปทั้งหมดแล้วแล้วปัจจุบันอาจารย์ก็แก้ไขทุกอย่างได้อย่างหมดจดแล้ว ว่ามันจะมีอะไรติดค้างอีกมันก็ไม่มีแล้ว สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาแก้ไขใครอะตัวเองไง เราต้องกลับมาแก้ไขตัวเองไม่ใช่ไปแก้ไขชาวบ้าน ตัวเองไม่ดีก็ต้องยอมรับตัวเองอยู่ในสังคมไม่ได้ก็ต้องยอมรับตัวเองไม่เก่งจริงก็ต้องยอมรับถึงจะเก่งจริงก็ต้องยอมรับ ตัวเองต้องยอมรับตัวเองให้ได้ ว่าตัวเองอยู่ในบริบทไหนสถานะไหนเวลาช่วยกิจการงานใครอย่าหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมานี่ไงมันมีอีโก้ วันแรกที่มาขอบอกว่าไม่หวังสิ่งใดตอบแทน พอเวลาวันนี้มันจะไปมันกลับบอกว่าไม่เห็นค่าไม่เห็นราคาไม่เห็นความสำคัญที่มันเคยทำมาไหนมึงพูดเองว่าไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืน แต่กลับกลายเป็นมาหวังตอบแทนซะแล้ว มันใช้ได้เหรอแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาจะมาหวังอย่างอื่นนอกเหนือจากพระธรรมคำสั่งสอนออกไปให้หมดอย่ามาอยู่ ในการที่เราจะมาอยู่ต่อหน้ากันศึกษาหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้ากันเราต้องเอาไปอย่างเดียวเท่านั้นคือพระธรรม แล้วสิ่งเดียวที่จะตอบแทนเราได้คือผลของการปฏิบัติ ไม่มีอย่างอื่นอาจารย์ไม่มีเงินทองเงินตาและอาจารย์ไม่มีเวลามานั่งให้ความสำคัญกับใครคนใดคนหนึ่งไม่มีเวลาหรอก มันกี่คนละเนี่ย มันเยอะแยะไปหมดมันเป็นหมื่นเป็นแสนมันเป็นเรือนแสนมันเป็นเรือนล้านคนน่ะ อาจารย์จะเอาเวลาที่ไหนจัดงานปฏิบัติที่หมอเสียงที่มันมีกี่พันคน เนี่ยเดี๋ยวงานปฏิบัตินะครับกี่พันคนเข้าไปเนี่ยวันที่2วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยเสาร์หน้าเนี่ยกี่พันล่ะกี่พันคนอาจารย์จะมานั่งใส่ใจคนคนเดียวได้เหรอ มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะถึงบอกว่าใครมาอยู่เอื้อประโยชน์ต่อความสุขของตนเองออกไปเถอะอย่ามาอยู่เลยแต่ใครมาอยู่เพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองนั่นแหละมาอยู่เลย นั่นคือสิ่งที่อาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้เพื่อให้เราพ้นจากความทุกข์ในปัจจุบันเพื่อให้ตัวเองเนี่ยลดอัตราตัวตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของตนเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงไล่เสมอใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ไปอย่ามาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจกับหมู่คณะและอย่าพยายามมาเสี้ยมในหมู่คณะให้เกิดการแตกแยกกัน มึงทำไม่สำเร็จหรอกมันจะสำเร็จแค่ไม่กี่คนเพราะนั่นมันคนโง่ไม่คนฉลาดมันคนตาบอด มันตาบอดแบบเดียวกับคนตาบอดที่มันจะจูงกันออกไป อย่าคิดว่าตัวเองอยู่ในฐานะที่เหนือกว่าไม่มีอะไรเหนือไปกว่าธรรม ไม่มีอะไรชนะธรรม ไม่มีอะไรดีกว่าธรรม ธรรมจะรักษาผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นไอ้คนที่สำลอกออกมาเสี่ยมสอนชาวบ้าน โดยที่ยุยงให้ชาวบ้านแตกคอกันมีเจตจำนงเจตนาในการเอาคำพูดของคนอื่นเอาความลับของคนอื่นไปเปิดเผยให้กับคนอื่นได้รับรู้รับทราบชอบเมาส์มอยชอบนินทานิสันดานใช้ไม่ได้ ไอ้คนแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่ามีธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิจนวันตายแต่สำลอกสันดานตัวเอง ให้มันกินแหนงแคงใจแท้หัวใจตัวเองยังไม่รู้ตัวหนอนเน่าในเปียกแฉะ แท้ใจตัวเองอยู่ยังไม่รู้ตัว นั่นแหละจมเป็นมูดเป็นคูดไปกับกิเลสตัณหาอันหนาแน่นของตนเองไม่ยอมเดินออกจากกิเลสตัณหาเดินจงกรมนั่งสมาธิจนวันตายก็ถอนอัตตาตัวตนออกไม่ได้เพราะอะไรก็มันไม่คิดจะแก้ไขสันดานตนเอง ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนสันดานแบบไหนเน่าในเปียกแฉะหลบซ่อนความชั่วไว้เปิดเผยออกมาเฉพาะความดีใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็ฝากให้พวกเราทุกคนรับรู้ไว้ทุกที่มันมีหมดแหละ คนดีคนเลวแต่เราต้องดับไฟให้ทันไม่งั้นมันจะลามไปหมด คนที่มันชอบเสี้ยมชาวบ้านเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้นั่นอย่างนั้นไอ้นั่นอย่างนี้บางคนมันไม่หนักแน่นพอมันก็เดินออกไปบางคนยังไม่แม้แต่มาถามอาจารย์ด้วยซ้ำจริงไหมอาจารย์อาจารย์ไม่ใส่ใจเขาจริงหรือเปล่ามานี่เดี๋ยวกูจะด่าให้ฟัง ว่าทำไมกูไม่สนใจแล้วกูจะด่ามึงด้วย ประเด็น บางทีมันโกรธอาจารย์โดยที่มันไม่ถามอาจารย์สักคำด้วยซ้ำ มันเกลียดอาจารย์โดยที่ไม่ถามอาจารย์ด้วยซ้ำมันเดินออกไปมันไม่ถามอาจารย์สักคำมันคิดเองเออเองทั้งหมดแล้วมันก็เดินจากไปดี อาจารย์ไม่ต้องการคนสันดานแบบนี้อยู่ที่นี่ออกไปซะดีแล้ว เรารู้จักไหมคำว่าน้ำลดตอผุด น้ำมันลดไงน้ำมันกำลังลดอาจารย์เองก็น้ำกำลังลดคือกระแสกำลังตก แต่เราไม่ได้ตกเราไม่ได้สนใจตรงกระแสนะเราแค่ต้องการเหตุปัจจัยในการพูดทำมันตกลงส่วนหนึ่งคืออาจารย์เดินออกจากมันด้วย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากกระแสสังคมอะไรต่างๆนานามันก็เปลี่ยนไปตามกระแสมันจะมาดังอะไรกันอยู่ได้ตลอด24ชั่วโมงทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม แต่ไอตัวนี้ตกไม่อันตรายเท่ากับกระแสตัวเองตก คือกระแสแห่งธรรม น้ำเปรียบเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนแสดงว่าน้ำในใจมันกำลังลด ตอมาเลยโผล่ขึ้นมาโผล่ที่ไหน ใจตัวเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นน้ำลดตอผุดนี้ไม่ใช่น้ำลดตอผุดในกลุ่มเราแต่น้ำลดตอผุดในใจของบุคคลนั่นเอง เมื่อน้ำแห่งธรรมะของพระพุทธเจ้ามันเหือดแห้งตอย่อมผุดออกมา แล้วใครเป็นคนสะดุดตอ ก็ตัวเองนั่นแหละเป็นคนสะดุดตอของตัวเอง ก็ตัวเองฝังไว้ก็แก้ไขตอของตัวเองให้ได้ อยากมีอัตตาตัวตนก็มีต่อไปอยากมีความอาฆาตพยาบาทโกรธเกลียดคับแค้นใจก็มีต่อไป แต่ให้รับรู้ไว้ว่า กิเลสมันทำลายตัวเองนะไม่ใช่มันทำลายคนอื่น โทสะความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นในใจมันทำลายตัวเองนะไม่ใช่ทำลายผู้อื่น เพราะฉะนั้นการทำคิดจะทำลายคนอื่นเท่ากับคิดจะทำลายตนเอง คิดจะเสี้ยมให้คนอื่นแตกแยกเท่ากับกำลังทำให้ตัวเองแตกแยกในตัวเอง คืออะไรในตัวเองมันแตกแยกกุศลกับอกุศลในใจตัวเองมันจะแตกแยกกัน กุศลทั้งหลายที่เรามีเป็นแพรมันจะแตกแยกออกจากกันเพราะโดนอกุศลเข้าแทรก แม้ในชีวิตจริงอาจจะไม่มีใครมาเสี้ยมอะไรก็ตามแต่ในใจตัวเองกำลังโดนมารผู้มีบาปเสี้ยมในใจตัวเองให้กุศลมันทะเลาะกันสุดท้ายแล้วกุศลจะแตกออกจากกันและสุดท้ายแล้วจะไม่เหลือกุศลเลยในการรักษาใจตน ต้องมีสติสัมปชัญญะในกองคงตน โทสะไม่ช่วยอะไรการวางใจดีที่สุด
ก็ตอนนี้ ตามชายแดนนะคะ ก็กำลังมีปัญหาเรื่องสงครามเนาะ ก็อยากให้อาจารย์นะคะ ให้กำลังใจทหารนะคะ แล้วก็ ให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะแบบอันนี้ญาติก็อยู่สระแก้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้เขาวางจิตยังไง อยู่ในสภาวะอย่างนี้ให้เขาไม่ เครียดหรือว่าวิตกกังวลมาก กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีสติเนาะ ถ้าเราขาดสติสักตัวแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตใน คนที่อยู่ชายแดนคนที่อยู่ในระหว่างข้าศึกสงครามเนี่ยมันจะ น่าสลดหดหู่ เพราะมันไม่รู้ว่าลูกกระสุนเนี่ยจะกระเด็นมาใส่ตัวเองตอนไหน มันไม่อาจรู้ได้เลยแล้วอาจารย์สงสารที่สุดคือทหารเพราะเขาต้องอยู่ด่านหน้า รองลงมาคือประชาชน ที่อยู่ถัดต่อมาจากทหาร เพราะฉะนั้นแรงปะทะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นอาจารย์ก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจ ให้ทหารและก็ประชาชน ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ของสงคราม ให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีให้มีกำลังจิตกำลังใจในการใช้ชีวิต ให้เข้าใจไว้ว่า ให้มีสติในการรอคอยการตายเสมอ อย่ากังวลกับสิ่งใดทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด ให้เริ่มต้นในการที่จะ ใช้ชีวิต เข้าใจว่ามันมีความสุขยากแหละเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากคนบุคคลอันเป็นที่รักเนี่ยเมื่อไหร่ แต่ขอให้รู้ไว้ว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเป็นเหตุจากการที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในปัจจุบันได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำได้ก็คือพยายามมีสติในการรอคอยการตาย มาการมีสติรอคอยการตายไม่ใช่การสาปการแช่งตนเอง แต่เป็นการมีสติรู้ตัวแล้วเราจะได้ไม่เกิดความกลัวต่อความตาย เพราะคนอยู่ในสงครามมันจะกลัวตายถูกต้องป่ะ แต่ถ้าเรามีสติรอมันจะเกิดตอนไหนก็เกิด แต่เราจะตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ก็ขอให้เราใช้สติสัมปชัญญะในการพิจารณาแบบนี้อยู่ไปประจำซ้ำๆจนกว่าจะเกิดความเคยชิน ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อพยายามมีกำลังใจมีกำลังจิตเข้มแข็งมีกำลังใจเข้มแข็ง พยายามอย่าคุยกันในทางที่ไม่ดีพยายามอย่าคุยกันในเรื่องที่เป็นแง่ลบ พยายามคุยกันเป็นอรรถเป็นธรรม เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยไม่สร้างกระแสของความเศร้าหมองให้เกิดขึ้นในบริบทสังคม คนที่อยู่ตามที่พักพิงที่พักอาศัยก็พยายามอย่าพูดคุยกันในประเด็นสงครามจนเกิดความเครียด ให้ไปคุยกันเรื่องอื่น สารทุกข์สุขดิบอยู่กันยังไงที่นี่จะเป็นยังไงแต่ไม่ต้องไปคุยแล้วกันอะไรยังไงอย่าไปคุย มันยิ่งคุยมันยิ่งเกิดความเศร้าหมองปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทหาร ที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจะก็ขอให้กำลังใจ ใจที่ดีที่สุดคือการยอมรับและอยู่กับมันให้ได้ในความเป็นจริงในปัจจุบันขณะว่าตอนนี้ประเทศเราได้เข้าสู่ภาวะสงครามเรียบร้อยแล้ว สงครามระหว่างประเทศที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะรุนแรงไปถึงขนาดไหนแล้วมันจะยุติที่ตรงไหนเราไม่สามารถรู้ได้ แต่ในเวลานี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วบางพื้นที่ก็เริ่มประกาศกฎอัยการศึกบางพื้นที่ก็เริ่มประกาศภาวะฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่ บางพื้นที่ก็มีการยกเลิกหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะสุดท้ายแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยต้องพยายามมีสติคนในประเทศคนใน ประเทศที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามพื้นที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามก็พยายามให้กำลังจิตกำลังใจช่วยเหลือตรงไหนใครได้ก็ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทหารหาญกล้าทั้งหลายก็ให้มีสติสัมปชัญญะ ตั้งใจไว้ว่าเราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง การสูญเสียการเสียสละนี้ก็เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของคนในครอบครัวของเราเอง แม้เราจะต้องสูญเสียแม้เราจะต้องสละก็ตาม แต่นั่นคือหนึ่งในหน้าที่ที่มาเผชิญกับชีวิตของเราพอดี ก็พยายามยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแล้วอยู่กับมันให้ได้ มีสติสัมปชัญญะ ให้รับรู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำนี้เป็นประโยชน์สิ่งที่เราทำนี้มันเป็น เจตนาของเราในการปกป้องแผ่นดินมันเป็นกุศลเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ไม่เกิดความทุกข์ร้อนในใจขอให้วางเจตนาให้ถูกต้องว่าการที่เราลงมือทำแม้การฆ่าสัตว์หรือการฆ่าคนมันจะเป็นความบาปก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วให้เราตั้งเจตนาว่าการทำนี้เพื่ออธิปไตย แม้เราจะไม่ได้มีส่วนในการยิงหรือไม่ได้มีส่วนในการฆ่าใคร เราไปอยู่แค่รักษาประจำการก็ให้ตั้งเจตนาว่าเราทำเพื่อแผ่นดินเพื่อให้คนที่อยู่ในประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยมีความสุขตั้งเจตนาให้ดีมีความเมตตาสงสารต่อคนทั้งประเทศ มีความเมตตา เพราะฉะนั้นทหารก็ขอให้มีกำลังจิตกำลังใจเยอะๆเข้มแข็ง อย่าขาดสติอย่าประมาททำทุกอย่างอย่าโผงผางอย่าผีผาม อย่าเป็นไปตามอำนาจแห่งความ โกรธความโกรธความเกลียดแต่ไปด้วยอำนาจของ การวางเฉยการทำตามหน้าที่ของตน ส่วนประชาชนที่กำลังอพยพหนีตาย หรือกำลังหลบที่หาที่หลบที่ภัย ในความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับตนก็ขอให้ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหา ที่มันเกิดขึ้นขอให้ภัยเวรจากสงครามจบให้เร็วที่สุด ในระหว่างนี้พวกเราก็ต้องช่วยกันขวนขวายในการเจริญเมตตาเผื่อประเทศ เจริญเมตตาเผื่อผู้นำ ทั้งผู้นำภาครัฐและผู้นำภาคทหาร เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเจริญเมตตาเพื่อให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาญาณในหาทางออกทางแก้ให้จบสงครามเร็วที่สุด ให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุดให้ผ่านจากวิกฤตการณ์ให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันขวนขวายในการเจริญเมตตาบ่อยครั้งเป็นประจำทุกวันซ้ำๆให้เขาเหล่านั้นตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุขไม่ฝันร้าย ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยมีความอิ่มหนำสำราญไม่ขาดตกบกพร่องต่อสิ่งใด ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยเจริญในกุศลเจริญในธรรมแม้อยู่ในภาวะของข้าศึกสงครามก็ขอให้เขาคิดกุศลได้มากกว่าอกุศลทั้งหลาย ให้เขาเนี่ยปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ให้เวลากระสุนใดก็ตามเนี่ยมันสาดลงมาเนี่ยให้มันหลบมันเลี่ยงให้มีเหตุปัจจัยในการหลบในการเลี่ยงภาวะกระสุนหรืออันตรายพยานอันตรายต่างๆได้แต่ถ้าทุกอย่างแล้ว สร้างเหตุปัจจัยอย่างดีแล้วทุกอย่างแล้วแต่วิบากกรรมมันจะต้องเสียชีวิตไปจากเหตุปัจจัยของการ ลบราฆ่าฟันกัน ก็ให้รับรู้ไว้ว่านั่นเป็นวิบากกรรมของเรา แต่เราก็สร้างเหตุปัจจัยให้เต็มที่ที่สุด ให้ปลอดภัยให้ได้กลับกันมาให้ได้ทุกคน ให้มีการเจ็บบาดเจ็บล้มตายและมีการสูญเสียให้น้อยที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้เพราะนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันเจริญเมตตาและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดต่อไป ทหารก็ให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าใครนับถือพระเจ้าใดก็ให้นับถือพระเจ้าของตนเอง คนพุทธก็นับถือพระพุทธเจ้าก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเป็นอารมณ์เป็นที่พึ่งเป็นที่กำลังใจระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นที่เยียวยาเป็นที่ยึดถือ ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ของตนเองที่ปริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่เราคนศาสนาอื่นก็ระลึกถึงพระเจ้า ระลึกนึกถึงศาสดาของตน ที่ให้ปกปักรักษาคุ้มครองที่ให้ตัวเองระลึกถึงพระเจ้าตัวเอง ใน การทำกิจทำการทำงานสิ่งใด ในการลบราฆ่าฟันหรือในการโยกย้ายอพยพในสิ่งใดก็ให้ปลอดภัย ตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนก็ฝากให้กำลังใจทั้งทหารแล้วก็คนที่กำลังมีความทุกข์ร้อนกับเรื่องสงครามอยู่ในปัจจุบันด้วย